เอาละเราต้องเริ่มส่งเสียง หวัดดี <laughs> หวัดดี หวัดดี เราอยู่ตรงนี้ โอ้ย โอ้ย คุณโหดจังอะ เขาเห็นเต็งว่ายน้ำแหละ
อ้าว
โย อยู่ตรงนี้ มีใครได้ยินไหม แต่ถ้าเราทุบ
ฮัลโหลฮัลโหล
แบบว่าไม่พูดอะเขาจะคิดว่าแบบข้างในเออ เป็นตัวประกันหรือว่าเป็นศัตรูกันวะ ยิงยิงสวนมานี่ แย่เลยนะ
เขาบอกแล้วว่าเราต้องแบบ เอาปืนแล้วเราก็ยิงที่เหลือทิ้งเลยเรารอดเองดีกว่า
สรุปเราสองคนรอดชีวิตได้รางวัล
ใช่เราช่วยกันเองเอารางวัลหารสอง
ร้ายอะคุณ อืม ดีดบันโจเหรอ มัวมัว อยู่ตรงนี้ เฮ้ย เอาเต็งไปไหนแล้ว สตาร์ทแล้ว
ในที่สุด
ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วย
ยกมือขึ้นอย่าขยับ
<laughs> อยู่ตรงนี้
เรา เราเอาปืนไว้รอไหมคะ
เต็งใจยิงจริงๆเหรอ
เอ้าแต่ไม่ไม่หมายถึงว่าแอดบอกให้เราเอาปืนไปยิงบนรถเข็นนะคะ
อ๋อนี่ไงในตู้อะ ปืนครับ ช่วยด้วย help me อยู่ทางนี้ อยู่ตรงนี้ ช่วยด้วย ฮัลโหล อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
ฮัลโหล ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย มาหรือยัง
มากันหรือยัง
เมียจะเหยียบระเบิดแล้วนะ
ตุ้มทีนี้ได้ยิน ได้ยินแน่นอน
นี่ไง
อยู่ตรงนี้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฮัลโหลอยู่ตรงนี้ฮัลโหล
อยู่ตรงนี้ ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
เสียงเงียบไปแล้ว หรือเขาไปอีกฝั่งหนึ่งเอ้ยนี่ไงมีคนมาหรือเปล่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฮัลโหล
ช่วยด้วย
เอาไปทีเบื่อมาก
ช่วยด้วย พาเราออกไปจากตรงนี้
ทำไมเสียงมันเงียบไป
ไม่ใช่ว่ายิงแรกกันตายไปหมดแล้วนะ
หรือเขาไปทางอื่นกันหมดแล้ว
ไม่นะ เงียบแล้วอ่ะ ไม่นะ อุ้ย
เฮ้ยนี่ไงฮัลโหล
ฮัลโหล อยู่ตรงนี้ เราจะให้ทรายคุณ
มีใครได้ยินไหม
เราจะ
มาให้ยิงหน่อย
หิวเลือดนะติง นี่ อยู่ตรงนี้ เออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นี่ไงมาแล้ว ฮัลโหล มีใครได้ยินไหม
มีใครได้ยินไหม
มาช่วยหน่อย
<laughs> เขาขว้าง flare สีแดงออกไปแหละ ไม่รู้ถึงไหน ช่วยด้วยค่ะ โหซอมบี้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย อยู่นี่ อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ช่วยด้วย
เราน่าจะเจ็บคอก่อนเข้ามาแล้ว
เจอตัวกันแล้วเจอตัวกันแล้ว
นี่เจ็บคอแล้ว
ช่วยด้วย
นี่
โอ้ย
มีคนเจอแล้ว
เราอยู่ในนี้
เปิดประตูให้หน่อย
พาเราออกไปที
เปิดประตูให้หน่อยครับ
พาเราออกไปที ไขพาเราออกไปที เราก็เปิดไม่ได้
อะไรนะอะไรนะขออีกทีนึง
เราก็เปิดไม่ได้ ไขพาเราออกไปที
มาแล้วมาแล้ว
ต้องพี่โตค่ะ
มาแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย เรียบร้อย
ช่วยด้วย
ระวังระเบิด
ช่วยด้วย ไม่นะ เราเนี่ยแหละจะรอดหรือเปล่าตัวเอง ขอถือปืนก่อนละกันนะ ซอมบี้นั่นแหละ
แล้วปืนอันนี้คือ ยิงได้ทีละนัด
อืม โอ้แล้วมันมืดเขามองไม่เห็นเลยอะ ตัวเองได้ปรับแกมมาปะ
ไม่ได้ยังไม่ได้ปรับเลยค่ะ
เขาก็ไม่ได้ปรับ <laughs> ช่วยด้วย ไม่มีใครอยู่แล้วเหรอ เกลี้ยงเลยเหรอ
เหมือนคนที่มาเจอเราคือโดนระเบิด
อืม
มีใครรอดไหม ตายหมดแล้วเหรอ
โอ้โหเสียง
สงสัยเราจะได้ออกไปเอง อืมมองไม่เห็น
เราจะได้ออกไปนั่งรถเข็นไหมเนี่ย เราจะได้เคลื่อนย้ายหรือเปล่า เสียงมันโหดมากอ่ะ
แล้วเราจะยิงยังไงดี
อุ้ย
โอ้โห ปาระเบิดเลยเหรอ โอ้โห ฮัลโหล
มีใครอยู่ไหม
ใครอยู่ไหม
โอ้โห
เอ้าซอมบี้ทะลุเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวนะเตียงเขามองไม่เห็นเลยแป๊บนึง ไหนอะ
เหมือนมัน วาร์ปมั้งคะเนี่ย
เออ
เห็นโผล่มาแบบๆเป็นเงาเงาแล้วก็หายไป
เขากลัวยิงโดนเต็งอะ
โอ้มีคนไปอีกแล้ว
โอ้โห